ด้วยตำแหน่งนักบินเกรด เอ เครื่องบินขับไล่ไอพ่น และครูการบินผู้มีประสบการณ์ชั่วโมงบินมากกว่า สามพันห้าร้อย ชั่วโมง พลอากาศเอกวีรวุฒิ ละวะปารยะ ชายชาติทหาร เสืออากาศไทย ผู้ผ่านสมรภูมิรบเพื่อประเทศชาติมาอย่างโชคโชน ได้รับหน้าที่อันทรงเกียรติให้แสดงการบินผาดโผนเดี่ยวหน้าพระที่นั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้น เมื่อทิศทางการบินอยู่นอกเหนือการควบคุม ระหว่างวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น มีเพียงพระของขวัญหลวงปู่วัดปากน้ำที่นึกถึงอยู่ตลอดเวลา
เดือนมกรานะฮะ ก็มีคำสั่งของกองทัพอากาศบอกมา ให้ฝึกบินผาดแผลงได้เจ็ดคนทั้งหมดทั้งหมดสิบคนทั้งตัวสำรอง สิบคนด้วยกัน <coughs> ก็ฝึกบินหมู่ผาดแผลงกันไปเลยผมตอนนั้น รู้สึกว่าการบินนี่มันอันตรายมากผมก็เลยบอกพี่เขาเวลามาที่วัด มาที่บ้านคุณยายในวันอาทิตย์ถัดๆมานะ ก็เลยไปกราบหลวงปู่ตอนนั้นท่านอยู่ในในโรงในในโรงทองตั้งเอาไว้ ผมก็ไปกราบ <coughs> ขอพรท่านบอกว่า ไอ้การบินแสดงคราวนี้มันมันอันตราย ขอหลวงปู่ช่วยดูแลผมด้วยกันแล้วกัน อย่า <coughs> ให้ผม มีอันตรายแล้วก็ ต่อหน้า ทูตานุทูตมากมายแล้วก็ถวายพระพระเจ้าอยู่หัวด้วย ผมก็ไปกราบอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานขอท่านมานะ แล้วก็มาฝึกบินไปเรื่อยๆ แต่นี้ถึงท่าซ้อม ที่หวัดเสียวก็คือ ถ้า หงายท้องตลอดรันเวย์นะหงายท้องตลอดรันเวย์นี่หมายความว่าเราต้องฝึกมาหงายท้องผ่านหน้าพระที่นั่งไปเนี่ยยาวไปเลยแล้วก็มาฝึกที่ที่หอบังคับการบินให้หอก็เป็น เป็นเหมือนพระที่นั่งแล้วเราก็หงายท้องผ่านหอเนี่ย นะก็ไปฝึกมาเรื่อย พอถึงวันนั้นก็สามพันฟุตผมพอหงายท้องปุ๊บ เก้าอี้ก็ลูด ลูดจากล็อกเนี่ย ลูดพรวดขึ้นมาเลย ขาผมก็เลยมือผมนี่จับบินอยู่เงี้ย พอพลิกตัวหงายพับมันลูดพรูด ตัวหัวก็ไปติดกับหลังคาเครื่องบินใช่ไหมหงายเงี้ย ก็พรวดไปห้อยนี่เท้านี่หลุดจาก rudder สองข้าง ตัวนี่ห้อยมานี่นะมือไอ้คันมือมือที่จับคันเร่งก็หลุด เหลือแต่คันบังคับเนี่ยถ้ามันลูดมาผมจับคันบังคับได้ปลายนิ้ว ปลายนิ้วเองปลายนิ้วนี่แค่นี้เอง แล้วมันหงายท้องอยู่เนี่ยผมโอ้โหตายแล้วนะผมดันดันจะให้ตัวกลับมันก็ไม่ได้เพราะหนักมากตัวผมดันหลังคา ผมก็จับด้วยปลายนิ้วเนี่ยโยก ให้มันลอนนะลอนออกเนี่ย โยกด้วยความ มันแม่เนี่ยคือหลวงปู่ต้องช่วยผมแง่ๆเพราะว่างั้นผม สติผมได้มั่นขนาดว่าต้องร้อนออก ร้อนมันก็ค่อยๆจากหงายเนี่ยมันก็ค่อยๆออกอือเพราะว่ามันช้าไงเพราะเรา สุดมือแล้วเนี่ยมันก็ค่อยช้าๆ กลับมาบินระดับได้เนี่ยก็เหลือพันฟุตนั่นเองผมเสียระยะสูงไป สองพัน ฟุต ซึ่งถ้าผมหงายอยู่ที่ประมาณสองร้อยฟุตหรือห้าร้อยฟุตนี่ผมก็ ไปหงายคืนได้ใต้ใต้ดินน่ะประมาณนั้นใช่ไหมก็เลยโอ้โห นึกนึกถึงหลวงปู่บอกโอ้โหขอบพระคุณหลวงปู่ช่วยผมไม่รอดอีกแล้วเนี่ย พอนี้ก็ถึงวันจริง พอถึงวันจริงก็ หมู่ใหญ่ก็มาหมู่ผมก็แยกกันมาผมก็ไปคอยอยู่ตัวเดียวทางด้านทางด้านใต้หมู่ใหญ่ก็เข้าพื้นที่แสดงแสดงว่าปึ๊บปึ๊บ พอเขาบอมเชลฟืดแยกออกไปปั๊บผมก็ทิ้งตัวลงมาเลย ทิ้งตัวลงมาหน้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 าประลัมพิธีแล้วผมก็เริ่มเลย ปึ๊บปึ๊บ แต่นี้ในช่วงในช่วงที่ที่ว่าเนี่ยนะมันมีอยู่ช่วงหนึ่ง จากกำลังทำลอนเนี่ย ผมก็หลงฟ้า ผมก็หลงฟ้าเอ๊ะ พอพอผ่านหน้าพระที่นั่งในการลอนลอนไปสามรอบเนี่ย มันก็หลายรอบก็งงว่าเอ๊ะทางไหนซ้ายทางไหนขวาใช่ไหม ไปเนี่ยผมก็เลี้ยวขวา เอ๊ะไม่ใช่มั้งคือเลี้ยวขวาเนี่ยมันก็เราจะไปหาพระที่นั่งแหละวันนี้เราผ่านหน้าพระที่นั่งไปแล้ว พอพอไม่ใช่มั้งผมก็เลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวซ้ายเอ้ยขวานะผมก็จะกลับอีกทีก็มีเสียงหลวงปู่เนี่ยนะบอกถูกแล้วถูกแล้วเงี้ยผมก็เลี้ยวต่อว่าเจอพระที่นั่งผมก็เลยได้ทำท่าต่อไงถ้าไม่งั้น ผมไปแล้วหนีพระองค์หนีพระเจ้าอยู่หัวไปเข้าป่า แค่นี้เป็นโอ้ยเนี่ยทำให้ผมไม่หน้าแตกไม่ขายหน้า ไอ้พวกเอกอัครราชทูตต้องไม่รู้กี่ประเทศคนดูเป็นหมื่นๆโดนไปทั้งพระเจ้าอยู่หัวด้วยใช่ไหมซึ่งถ้าผมไม่มีเสียงหลวงปู่บอกนะผมก็กลับไปทางขวาแล้วเพราะตอนนั้นมันลังเลซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา มันไอ้เรื่องเรื่องบินเนี่ยหลวงปู่ช่วยผมต้องไม่รู้กี่กี่เที่ยวแล้ว ซึ่งผมก็เลยชื่นใจว่าเนี่ยผมได้มีครูบาอาจารย์ที่ท่านดูแลแม้แต่ชีวิตเราหรือ หน้าแตกเกียรติยศอะไรเราท่านดูแลเราหมดเลย นะผมก็เลยได้ อยากจะ ให้พวกเราเนี่ยได้คิดถึงท่านไว้บ้างว่า ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ ช่วยประเทศชาติด้วยนะฮะช่วยประชาชนในชาติด้วย
อำนาจบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญยิ่งใหญ่เพียงไร ย่อมเป็นที่ประจักษ์ด้วยสายตาตนเอง ทำให้พลอากาศเอกวีรวุฒิบังเกิดความศรัทธาเชื่อมั่นในอานุภาพของพระรัตนตรัยเพิ่มขึ้นทับทวี ที่ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด ยังคงปกป้องคุ้มครองรักษา ให้ผู้มีจิตเลื่อมใส ได้อยู่เป็นสุขภายใต้ร่มธรรมตราบนานเท่านาน